เราคิดว่าความน่ากลัวของโชว์นี้จริงๆคือ เนื่องจากวันนี้มันฝนตก เพราะฉะนั้นบันไดมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ Hey ho hey ho สวัสดีครับทุกคน โย
โยโย่
โอเค นี่คือแคมเปญเดินแบบ ขอเพลงก่อนเลยครับ ท่อนนี้ออกไม่ได้ เริ่มตรงนี้ปุ๊บ เราค่อยเดินออก โอเค และเพลงจะเป็น loop อย่างนี้เกือบทั้งเพลง เดี๋ยวให้ฟัง loop แรกเฉยๆ6ฮะ
เพลงมันกี่นาทีครับ
ส่วนใหญ่ beat มันเหมือนเดิม beat ไม่เปลี่ยนเลยจำ beat ไว้
เป็นเพลงคล้ายๆ Black Keys นิดๆแต่ว่าผมคิดว่าถ้าผม ได้เพลงสองมันจะอาจจะฟินกว่านี้ แต่ก็ทำไงได้อะ
ออกมาคนแรกเป็นโจเซฟเนาะ เดี๋ยวทีมงานจะปล่อยคิวแล้วกัน คือแต่เราเป็นคนเปิดเพราะฉะนั้นเราจำจังหวะเพลงให้ดี ว่าเมื่อไหร่ที่เข้าท่อนที่ beat มันเริ่มเป็นกีตาร์มา ที่มันเริ่มมีกลองมาถือว่าออก โอเคนะ ออก ตามด้วย แมนแล้วก็พีเค สองคนนี้อยู่ข้างหน้าติดกับ
ติดไก่กล่องดำๆนี่
ใช่นี่
คือโจเซฟปิด
โจเซฟปิดอยู่ตรงนี้ แล้วพีเคตรงกลางตรงนี้ ไม่ต้องส่งเสียงนะ เพราะมันเป็น fashion โชว์มันไม่ใช่
โอเค
theater show
that's okay.
โอเค yes เดินขึ้นไป ผ่านไปแล้ว สองคนนอกกันไปก่อน ตามด้วยแมน ขึ้นไป pose ข้างหน้า กันลงไปอยู่ที่พื้น ใช่แมนนั่งยืดขา ยืนเท่ๆ Victory Walk เราจะได้ Victory กลับบ้านในวันนี้
ขอเชิญทีมพีชค่ะ
ชนะเถอะ หลายวีคเหลือเกิน ขอซะบ้าง
โจเซฟดูเป็นจูเลียสซีเซอร์ดูออกมาใหญ่เดินดูเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่มากเลย
หน้าเขาดูไม่ค่อยแข็ง หน้าเขาดูนิ่งอ่ะดูไม่มี energy ใช่
การเดินดีขึ้นนะแต่ว่าเขาค่อนข้างเงียบแล้วก็ inner ของเขาเนี่ยค่อนข้างนิ่ง
Mood ที่เตรียมกันไว้ก็คือเจ๋งชิบหาย มึงอยากเป็น like you wanna be me, you wanna be us.
นี่ดีมาก
มาเป็นธีม
พีเคดีมาก
ดีนะเนี่ย
พีเควันนี้ทำได้ดีมากเราดีใจที่เราไม่ตัดเขาออกต้องบอกงี้ พีเคดีแต่ว่าช้าไปนิดนึง
พีเคดีช้าไปนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
ลุ้นเพราะมันต้องเร็วกว่านี้อยู่ต้อง fast pace กว่านี้ถ้าอยู่เดินเร็วกว่านี้มันจะสวยมาก
เอาไปไหนล่ะ ร้อนเลย
อุ้ยเป๊ะมากอยู่ ดีมากเมื่อกี้เป๊ะมาก
เอาไม่ขึ้นว่ะ ไปไหนอะ เอายังไงอะ
ยาวไปละยาวไปหน่อยละ
ทั้งโชว์แล้วมันก็มี moment ที่ยืดเยื้ออีหลักอีเหลือซ่อนอยู่ในโชว์ประมาณหนึ่ง
ส่วนตัวรู้สึกว่าตรงกลางอาจจะนานไปหน่อยแต่ว่าถ้ามันเดินเร็วมันจะไม่เหนื่อยขนาดนี้แค่นั้นเองนิดเดียว
จบยัง
โจเซฟ
เห็นแล้ว
มี feeling สุด
ว่าช่วงวิ่งดีแต่ฉันว่าช่วงที่เดินวนไปวนมาตอนนี้มันเยอะไปนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ เห็นด้วยเห็นด้วยใช่
จริงๆ energy ของการวิ่งเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากอยากจะปรบมือให้ทำงานหนักมากแต่ก็ยังหนักไม่พอ
ไม่รู้เราจะไม่ว่าใครทั้งนั้นแต่ถ้าทำโชว์มา20 ปีแล้วเกิดการผิดคิวเนี่ยไม่ว่ากันแล้วแต่
ทีม Mentor Peach ไม่แย่แต่ก็ energy ก็ไม่เท่าทีม Mentor ลูกเกดยังไงก็ไม่ชนะ
เอ้ยวันนี้ดีว่ะไม่คอมเมนต์เปรียบเทียบกับทีมตัวเองเพราะทีมตัวเองคอมเมนต์ไม่ได้ทีมตัวเองไม่ค่อยดี